ปักหมุดเมืองน่าน สนับสนุนข่าวโดย กิตติชัยพาณิชย์น่าน ซื้อสินค้าดีราคาถูกใจ ตรงมาที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองน่าน กิตติชัยพาณิชย์น่าน โทรศัพท์ 085 626 4440 กิตติชัยพาณิชย์น่าน สวัสดีครับ มาติดตามข่าวปักหมุดเมืองน่าน ในวันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ ติดตามข่าวภารกิจและตามไปให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 13 มกราคม 2565 นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ปฏิบัติภารกิจดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม 2565 ณ บริเวณห้องโถง ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดน่าน เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที หารือข้อราชการกับคณบดีสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดน่าน และภาคบ่ายวันเดียวกัน เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที หารือข้อราชการกับวิทยาลัยชุมชนน่านและรีคอฟ ประเทศไทย ณ ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดน่าน เอกเอเชีย สิริไพศาล แสงประจักษ์ ปักหมุดเมืองน่าน รายงาน